เดี๋ยว เพิ่นให้เพิ่นถวายเพิ่นก่อน เดี๋ยวเพิ่นถวายนั่นก่อน เพิ่นถวายนั่นก่อน
ให้เขาวางผ้าไตรใช่ไหมหลวงพ่อเฉพาะ ผ้าไตรให้เขาวางไปเลยใช่ไหมครับวางหมดเลยใช่ไหมครับ
ญาติโยมที่ถือผ้า ลำเลียงเข้ามา ลำเลียงเข้ามาวาง ตรงพระสงฆ์ที่ท่านจะสวด
ครับที่ถือผ้านะครับ นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ที่ถือผ้าไตรอยู่นะครับที่ถือผ้าไตรอยู่นะครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังถวายผ้าไตรเด้อเพื่อนพี่น้อง
หลวงพ่อ อ๋อไม่ต้องใช่ไหมครับ
สวัสดีจ้าคุณแม่แต้ม
จ้า
สุขภาพแข็งแรง100 กว่าปีแล้วนะ ใช่ครับ ผมคือเจ้าผมสิฮู้ไปเอง คือกันบ่ฮู้ไป บ่ฮู้ไป
ไม่ได้ลงคนละเตะไม่ได้ไป แถวๆข้อ3ข้อ4แล้ว
บ่
จะมาไปเรียนนั่นแน่ ไปตลาดไทย ไปทำธุรกิจทาง
อ๋อไม่เป็นไร
โอ้ย กุฏิมากเนี่ย เอากุฏิ
โอ้มันมานั่นก็แหวมาจากว่า
ต่อมาทำอะไร มันจะทำมาทำ
มาบุญน้ำเนาะ
เออไม่ง่ายมันเป็นง่าย รับยายมาแล้วเลยง่าย
โอ้เอาค่อยๆเดินค่อยๆเดินคุณแม่ค่อยๆเดิน
มาผมถือให้ไหมเราค่อยๆเดินไป
นี่คือบุญคือกุศลนะครับเด้อ เพิ่นอายุหลายปานใดเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญอยากเฮ็ดกองกฐินนี่คืออานิสงส์ผลบุญเด้อพ่อพี่น้อง เสี่ยใหญ่เพิ่นมาจากกทมนะครับพ่อพี่น้องเพิ่นได้ปักกฐินครับ อยู่วัดป่าสัทธธรรมถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญเนาะพ่อพี่น้องก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน
อิดานิโคพันเต อิดังสะปะริวารังกะทินาดุสังสังกัสสะกะทินัทธารา ละหากาเลเอวะอุปันนัง อิทิเสจากาเลเอวังอุปันเนนะดุเสนะกะทินัทธาโร วัสสังอุทานังภิกขุนังภะคะวตาอนุญญาโต เยนะอากังขมนัสสะสังคันสะปัจจกปิสันติอนามันตจาโล อัสมาดานาจาโลกะนะโภจนังยาวาดัตถาจีวารังโยจัตถาจีวะรูปาโดโสเนสังภวิสติจตุสุปิเหมันติเกสุมาเสสุจีวะลากาโลมหันติกะโตกะภวิสติ อิดานิปะนะสังโฆ อากังคติโนโค กะทินัทธาลังอุดาหุนากังคติ
โสโคมปนะพันเตกะทินทาโร ตังภวตาปุคารสะอัฏฐารวเสเนวะอนุญญาโต นันยันตระปุคารสะอัฏฐาระอัฏตังโหติกะทินันติหิวุตตังภควตา นาสังโฆวาคาโนวากะทินังอัฏฐารติ สังฆสจะคณสจะสามัคคียปุคารเสวะอัฏฐารา Saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi atthattaṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kasimaṃ kaṭhinadusaṃ dassāma kaṭhinaṃ attharituṃ. Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā, yo vā pana ussahasati, ajjeva cīvarakammaṃ niddāpetvā sabbavidhānaṃ aparihāpetvā kaṭhinaṃ attharituṃ samattho bhavissati.
Idha amhesu āyasmā Jotippuñño sabbamahallako bahussuto dhammadharo vinayadharo sabrahmacārinaṃ sandassako samādapako samuddeśako sampahaṃsako bāhunnaṃ ācariyo vā hutvā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ avikopetvā kaṭhinaṃ attharituṃ maññāmahamevaṃ sabbo yaṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Jotippuññassa dātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ attharante sabbo yaṃ saṅgho sammādeva anumodissati. Āyasmato Jotippuññasseva imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ rucati vā no vā sabbasīmassa saṅghassa.
Mato Jotippuññassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasīmassa saṅghassa rucati. Sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinassa parivāraṃ bhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvāsī kaṭhitikāya aggahitvā āyasmato Jotippuññasseva iminā aparokānena dadātuṃ kaṭhinadussaṃ pana aparokānena tiyāmanaṃ pi na ruhati. Tasmā taṃ idāni yadrūpena dānarahena āyasmato Jotippuññassa demāti kammasannidhānaṃ karotu.
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ เอดังสังฆสะกทินาดุสังอุปนังยานิสังฆสะปตะกลังสังโฆอิมังกทินาดุสังอายสมะโตโชติปุญญาสา ดาเดยกทินังอัตถริตุงเอสายติสุนาตุเมภันเตสังโฆ เอดังสังฆสะกทินาดุสังอุปนังสังโฆอิมังกทินาดุสังอายสมะโตโชติปุญญาสาเดติกทินังอัตถริตุงยาสายสมะโตคามติ เอมัสสะกทินาดุสสะ อายสมะโตโชติปุญญาสาดานังกทินังอัตถริตุงโส ตุนหสา ยาสนะคามติโสภาเสยยะเดนังอิดังสังเคนะกทินาดุสังอายสมะโตโชติปุญญาสาอาทินังอัตถริตุงคามติสังฆสาตาสมาตุนหิ เอวเมตัง อารยา มิ
สาธุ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 
ใสในพระพุทธศาสนาได้ร่วมจิตร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญถวายภัตตาหารจตุปัจจัยผ้าไตรจีวรสังฆทานพร้อมเครื่องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้มาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ในงานทำบุญกฐินปีนี้และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่มีชีวิตอยู่ก็ดีผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี อันว่าสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้เพราะเป็นของได้แก่สงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑล พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าให้แจกแบ่งกันตามบรรดาที่มาถึง บัดนี้กับผมขอโอกาสพระเถระผู้ใหญ่คณะสงฆ์ทุกรูปข้าพเจ้าขอสมมติตนเป็นภัตตุเทศแจกแบ่งภัตเพื่อสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่สมควรหากมีภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเห็นว่าไม่เป็นการสมควรแล้วไซ โปรดจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์นี้อย่าได้เกรงใจ หากเห็นสมควรแล้วขอพระสงฆ์จงนิ่งอยู่ บัดนี้พระสงฆ์นิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกแบ่งภัตต่อไปณการบัดนี้อะยังปัทมภาโคเถระสะปาปุนาติส่วนที่หนึ่งย่อมตกถึงแก่พระเถระผู้ใหญ่ผู้มีอายุการพรรษาเหนือตัวข้าพเจ้าอวเสสาภาคาอัมหากันเจวะปาปุนันติภิกขุนันจะกรหัตถานังเตยาถาสุขังปริปุญจันตุส่วนที่สองพระเถระผู้ใหญ่รับเสร็จแล้วส่วนที่เหลือย่อมตกถึงแก่พระสงฆ์ทั้งหลายตามบรรดาที่มาถึงรับตั้งแต่อาวุโสไปจนถึงภันเต พระสงฆ์รับเสร็จแล้วส่วนที่เหลือย่อมตกถึงแก่คณะญาติโยมทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาได้มาร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้ ได้นำอาหารสิ่งของไปบริโภคใช้สอยได้ตามสบายเถิดโดยปราศจากเวรโดยปราศจากภัยหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดล่วงหกตกหล่นลงไปนั้นถือว่าเป็นเศษอาหารให้กับสัตว์เดรัจฉานที่เลี้ยงชีพด้วยอาหารนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าได้ทำการแจกแบ่งภัตเสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกท่านจงเปล่งวาจาสาธุการขึ้นพร้อมๆกันเถิด
สาธุ